รายการของเราครับ มารับชมครับสิ้นเสียงระฆังยกที่หนึ่งครับคู่ที่สองของรายการครับ ปืนไทยสารวัตรนพดล จากจังหวัดบุรีรัมย์ครับยี่สิบห้าปีหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเซนติเมตรครับเจอยอดชาย JF มวยไทยครับจากเมียนมายี่สิบสองปีหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรครับ ได้สูงกว่าครับยอดชายโอ้แต่ความหนานี่มามุมแดงครับ สไตล์การชกนี่โอ้โหตะกอนนี่ บูดุดันเลยครับทางด้านของปืนไทยครับ สูงใหญ่นี่เรียกได้ว่าไม่กลัวเลยครับปืนไทย มาถ้ายอดชายยังไม่เคยเห็นไม่เคยดูเลยต้อง ก็ต้องระวังเราเราระวังไว้หน่อยนะครับผมยอดนภัสครับทางด้านของยอดชายครับ ประมาทไม่ได้ครับยอดชาย แต่ก็ยอดชาย มาไฟหลังๆนี่ฟอร์มดีต่อเนื่องครับ นี่แหละครับศอกซ้ายครับปืนไทย มาอาวุธทีเด็ดเลยครับของปืนไทยครับ พยายามตบแล้วศอกครับทางด้านของปืนไทย เดี๋ยวแข้งซ้ายยังดึงหลบได้ครับปืนไทย เตะขวาครับคืนแข้งขวาครับยอดชาย เดี๋ยวจิ้มซ้ายครับ นี่แหละครับศอกมาอีกแล้วครับปืนไทย ตีเข่าซ้ายครับ ดูครับมายืนนิ่งมากครับปืนไทย เรียกได้ว่าประมาทไม่ได้เลยครับทางด้านของยอดชายครับ ก็เริ่มมาระมัดระวังตัวขึ้นครับทางด้านของยอดชายครับ โดนไปสองศอก จิ้มซ้ายครับปืนไทยนี่แหละครับ ขยับเข้าหาครับนี่แหละครับมีถีบทำลายจังหวะสวยงามครับยอดชาย ดูครับกระโดดต่อยซ้ายครับยอดชาย เตะขวาครับปืนไทย แข้งซ้ายครับมาเกือบไปครับ มาเสียวปลายคางแทนเลยครับทางด้านของปืนไทยครับเดี๋ยวเจอแข้งซ้ายปืนไทยบ้างครับ เตะซ้ายครับมา ยอดชายนี่เตะแบบนี้นี่กะเสยปลายคางเลยนะครับผมยอดนภัสครับไม่ปลายคางก็ก้านคอครับ แข้งซ้ายครับยอดชายหมดยก เอาละครับผมมารับชมกันต่อครับยกที่สองครับ มาเนี่ยครับเปลี่ยนวงนอกมาเข้าวงในบ้างครับในยกที่สอง ยกแรกนี่ก็ดูเชิงกันไปแล้วครับพอหอมปากหอมคอครับ เตะขวาครับปืนไทย พยายามบวกหมัดหนึ่งสองครับยอดชาย เตะขวากลับคืนครับปืน นี่ครับแม่คีบแทงครับโอ้ศอกครับปืนไทยดูครับงัดครับดูครับศอกซ้ายมาอีกแล้วครับปืนไทย มาเนี่ยแหละครับไวเหลือเกินครับ ดูครับถีบสวยครับยอดชาย เดี๋ยวเตะซ้ายครับยอดชายมีแข้งขวาคืนครับมีเตะซ้ายล่างครับปืนไทย เตะขวาครับปืนไทยยอดชายพยายามมองหาจังหวะครับกอดลำตัวครับปืนไทยพยายามมาพยายามดิ้นครับทางด้านของยอดชายครับอาจารย์กิติทองอ่อนครับจับ แยกและสับมา เช็คเช็ค ดูครับแข้งขวาครับ แม่กะเล่นก้านคอเหมือนกันครับทางด้านของปืนไทยครับ เตะขวาครับปืนไทย แม่แข้งซ้ายวืดโอ้เนี่ยครับเจอแข้งขวาของปืนไทยครับยอดชาย โอ้ดูครับศอกซ้ายครับปืนไทย แล้วเนี่ยครับเจอเหลี่ยมครับ มาแต่ว่ายังแข็งอยู่ครับทางด้านของยอดชายครับ เตะขวาครับปืนไทย เดี๋ยวแข้งขวาครับปืนไทย ดูครับมีมาจิ้มขวาตรงครับปืนไทยแล้วมามีเหลี่ยมล่างครับศอกซ้าย ยังเกาะไว้อยู่ครับยอดชาย โอ้เรียกได้ว่านิ่งจริงๆครับทางด้านของปืนไทยครับ หมดยกที่สองครับ เอาละครับผมมารับชมกันต่อครับยกที่สามครับยกสุดท้ายครับ แม่ต้องบอกว่าหนึ่งโซ่ศอกซ้ายครับปืนไทยนี่แหละครับ ต้องบอกว่า ยกหนึ่งยกสองนี่มา มาตรฐานยังเอ่อมาตรฐานยังคงเดิมครับปืนไทย แล้วกลับมารอบนี้นี่นิ่งกว่าเดิมครับทางด้านของปืนไทยครับ นิ่งและคมครับดูครับเตะขวาครับ แข้งซ้ายบูเจอแข้งขวาครับยอดชาย ครับอาจารย์กิติสับชกใหม่ครับ เนี่ยครับเตะขวาครับปืนไทย มาก็เรียกว่า สบายใจขึ้นครับทางด้านของปืนไทยครับ เตะขวาครับ โอ้ยโอ้แล้วเรียบร้อยเลยครับยอดชาย
精彩对决现在已经是毫无悬念。主持人宣布，今晚第二场的获胜选手是 Winner Red Boxer，红方胜。
โอ้เนี่ยแหละครับผม มามาตรฐานยังคงเดิมครับปืนไทย